สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เปิดคำทำนายหมอปลาย เคยทักคดีน้องต่อ ก่อนแม่นิ่มรับสารภาพ พิธีกรได้กล่าวว่า ตอนนี้มีคดีน้องต่อถูกอุ้มหายไป ไม่รู้ไปไหน ท่านได้ติดตามบ้างไหม ภิกษุณีปายตอบว่า เอาตามความจริง เพิ่งกลับมาจากอินเดีย ไม่ได้ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นชัดเจน แต่ท่านพอที่จะนั่ง มีนิมิต มีความรู้สึก สัมผัสพิเศษอะไรไหม ว่าเรื่องของน้องต่อสรุปแล้วน้องหายไปไหน ภิกษุณีปายกล่าวว่า ตรงนี้ขอไม่ยุ่งดีกว่า เพราะเป็นเรื่องของครอบครัว คิดว่าครอบครัวหรือคนทำน่ะรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็คงถามไม่ได้ว่าโดนลักพาตัวไปไหม ยังอยู่ไหม หรือว่าล้มหายตายจากไป พวกเราก็เป็นห่วงเด็กตัวกระเปียก ภิกษุณีปายบอกว่า ละไว้ในฐานที่เข้าใจดีกว่า พิธีกรได้กล่าวว่า ถ้าใครก็ตามที่คิดไม่ดีกับเด็กถึงขนาดนี้ ท่านว่ามันจะต้องมีเรื่องอื่น เคลือบแฝงหรือผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าไหม เพราะเด็กก็ทำอะไรใครไม่ได้หรือเปล่าตัวเท่านี้ ภิกษุณีปายกล่าวว่า จริงๆเราขอพูดแบบตรงๆกันเลยว่า การที่คนเราจะรักกัน มันก็ควรที่จะคุมการมีบุตรให้ดี เมื่อวันหนึ่งที่หลุดแล้ว เด็กเกิดมาต้องการหรือไม่ต้องการอันนั้นน่ะ มันคือสิ่งสำคัญ การคุมอารมณ์ของพ่อแม่คือสิ่งสำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับคดีน้องต่อ แต่ขอเตือนทุกคนที่อยู่ในสังคมและเริ่มโตขึ้นทุกวัน ต้องคิดให้ดีก่อนจะมีบุตร ต้องคุม ต้องคิด และระวัง พิธีกรกล่าวว่า ในบางศาสนาอย่างเช่น คริสตศาสนาเขาก็บอกว่า ลูกเป็นของขวัญของพระผู้เป็นเจ้า พระองค์เท่านั้นที่ทรงทราบว่า ใครคือเหมาะที่จะเป็นพ่อเป็นแม่ เด็กที่เกิดมาทุกคนก็ต้องเป็นความเหมาะสม ดวงชะตาชีวิต มีสิ่งที่ถูกกำหนดมาไม่ใช่หรือคะ ภิกษุณีปายตอบว่าจริงค่ะ เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เขาเรียกว่าติดตัวที่สุดด้วย ศาสนาพุทธสั่งห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่ปัญหาในปัจจุบันนี้ เรื่องแบบนี้เป็นสิ่งที่ฟรีมากๆ แล้วก็ไม่คิด มันมีความเละเทะ
จนมันพลาดได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันพลาดขึ้นมาคือความไม่ตั้งใจและมันทำให้เกิดปัญหาทางสังคมในระยะยาวเด็กเกิดมากว่าจะโตขึ้นมาน่ะอายุได้ขนาดนี้กว่าจะได้รับการศึกษาต้องใช้เงินเท่าไหร่ต้องใช้ความรักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดมาโดย ไม่มีความรักหนักกว่าพิธีกรกล่าวว่าเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีพฤติกรรมทำให้เด็กเกิดมาจะต้องมีความรับผิดชอบภิกษุณีปายตอบว่าถูกต้องค่ะ
ความคืบหน้าล่าสุดคำทำนายจากภิกษุณีปายหรือหมอปลายพรายกระซิบทักแรงปีกระต่าย คนมองว่ากระต่ายทองแต่หลวงพี่มองว่าน่าจะเป็นกระต่ายถูกทอดหรือกระต่ายไฟสีขาวทองจริงแต่เขาทองแบบอ่อนแอทองแบบทรมาน กระต่ายดิ้นรนสู้มามากกว่าทุกปีถึงแม้มีความเป็นไฟบางคนโกรธแต่ มีแรงที่จะพุ่งทะยานแต่แบบโกรธที่อ่อนแอทำอะไรไม่ได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นกระต่ายที่อ่อนแอปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีที่ควรจะสะสมบุญปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นปีที่เกี่ยวกับศาสนาความเชื่อ อะไรที่เกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาจะมาแรงมากถ้าจะจับโอกาสให้จับโอกาสแบบนั้น แต่เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเศรษฐกิจค่อนข้างแย่ถามว่าแย่มากไหม กระต่ายโดนทอดให้ใช้หลักในการแก้เคล็ดว่าเวลาเราพูดน่ะพยายามอย่าพูดสองห้าหกหกให้ใช้สองศูนย์สองสามกระต่ายจะมีความแข็งแรงขึ้นแก้เคล็ดด้วยการใช้สองศูนย์สองสาม ความแข็งแรงของความร้อนของไฟและความร้อนของธาตุอะไรทั้งหลายแหล่จะช่วยส่งเสริมทำให้คนที่มีอิทธิพลหรืออยู่ใต้อิทธิพลมีความแข็งแรงกว่าเลขหกหก หกหกจริงๆน่ะมองแล้วมีทั้งความรักความเป็นเสน่ห์แต่มันอยู่ด้วยความที่ใจอ่อนการยอมการถูกอ่อนข้อการถูกตัดแขนตัดขาเป็นหลัก ยิ่งมาโดนไฟลวกเป็นหลักแย่เลยแก้เคราะห์ด้วยการบอกว่า เป็นปีสองศูนย์สองสามใช้ปีคศเป็นหลักในการดำเนินชีวิตจะเป็นการแก้เคล็ดในตัวแล้วในเรื่องของการทำบุญหรือทำธุรกิจที่เกี่ยวโยงกับศาสนาหรือจะต้องแบ่งส่วนให้กับศาสนาแล้วกรวดน้ำเยอะๆจะช่วยได้ดี เห็นชัดๆเลยว่าศาสนามาแรงทั้งบวกและลบ ข่าวเกี่ยวกับศาสนาเยอะ และหาเงินจากศาสนาได้เยอะวิกฤตโควิด สิบเก้า การท่องเที่ยวดีอยู่แต่คนยังติดเยอะอยู่เปลี่ยนชื่อกลายพันธุ์เยอะคนก็ยังทนอยู่ได้ ความคืบหน้าเตือนระวังข่าวช็อกอาจารย์พรหมยานเปิดคำทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายการสารพันมูสัปดาห์นี้ยังอยู่ต่อกับบ๊วยเชษฐวุฒิผู้ดำเนินรายการและอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกหมอดูชื่อดังที่เคยทำนายในเรื่องของการเกิดโควิด สิบเก้า จนเป็นที่รู้จักที่มาเล่าถึงความศรัทธาความเชื่อที่มีต่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำโดยได้ผ่านบททดสอบต่างๆจนมีวันนี้และได้ใช้ชื่อเรียกตัวเองที่ว่าอาจารย์พรหมยานและยังได้เล่าถึงเคสลูกศิษย์ที่เป็นเรื่องราวอัศจรรย์ที่ทำให้อาจารย์พรหมยานถึงกับประทับใจ นอกจากนี้ยังได้ทำนายดวงเมืองไทย โดยใช้ศาสตร์ของไพ่พรหมยานตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เตือนระวังข่าวช็อก ไม่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างภายในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิงและการสูญเสียครั้งใหญ่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น สามารถติดตามได้ที่รายการสารพันมู ความคืบหน้าล่าสุด คำทำนายจากหมอปลายพายกระซิบ มีเรื่องอะไรที่ต้องวิตกบ้าง หมอปลายได้กล่าวว่าปีนี้เรื่องหลักๆ คือเรื่องของการเสียชีวิตทางบันเทิง ทางการเมือง สิ่งที่ไม่ควรพูดและสิ่งที่ควรจะบอกให้ทุกคนระวังไว้ เรื่องของประชาชนปากท้องจะต้องระวังการกู้หนี้ยืมสิน ใช้ไม่หมด เรื่องนี้จะทำให้คนฆ่าตัวตาย คิดสั้น เราจะเห็นข่าวเยอะมาก เรื่องคลั่ง ฆาตกรรมเยอะมาก น่าจะมากกว่า สามถึงห้า เคสใหญ่ๆ เป็นหน้าที่หลักของนักข่าวและตำรวจ เราจะรู้กันอยู่แล้วว่าเกิดจากอะไร รู้สึกผิดหวัง กับสิ่งที่หวังเอาไว้ ผู้ใหญ่ที่เราหวังว่าจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง แต่ด้วยผู้ใหญ่คนนั้นทำให้ทุกอย่างมันแย่ลง เศรษฐกิจมันแย่ เลยทำให้เกิดคนเสียชีวิตมากขึ้น ส่วนใหญ่เสียชีวิตจากการจบชีวิตเอง เรื่องของการโดนหลอก เรื่องของการลงทุนจะมาเป็นเรื่องใหญ่มากๆ เสียเงินเยอะ เสียหายหลายพันล้าน จากคนที่มีชื่อเสียง อยากให้ระวังเยอะๆ อยู่อย่างระมัดระวังตัว อย่าไว้ใจใคร การลงทุนไม่ง่ายอย่างแต่ก่อน ไม่มีอะไรได้มาฟรี ต้องทำมาหากินด้วยตัวเอง ใครที่จะขยายเต็มที่ เพราะคิดว่าการท่องเที่ยวกลับมาแล้วให้ลดสเกลลง สมมุติว่าคิดว่าจะขยาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เหลือสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ พอ แล้วค่อยๆโต แล้วจะปลอดภัย คนไทยต้องดูแลตัวเองในปีนี้ ความคืบหน้า เช็คดวงวันเกิด ครึ่งปีแรก อาจารย์โอเล่ทำนายดวงตามวันเกิด ครึ่งปีแรก สองพันห้า
ร้อยหกสิบหก มีทั้งเรื่องที่ปังและต้องระวัง เข้าสู่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงชะตาของแต่ละคนก็จะมีการเปลี่ยนแปลง อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสได้เผยคำทำนายตามวันเกิดช่วงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านทางรายการก้องซดพชร์มู ดวงแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ต้องติดตาม มีทั้งเรื่องที่ปังและเรื่องที่ต้องระวัง คนเกิดวันอาทิตย์ คนธาตุไฟจะรุ่งเรือง เป็นปีทองเรื่องการงานของคนวันอาทิตย์ หยิบจับอะไรให้รีบทำในช่วงมีนาคมพฤษภาคม แต่อย่าเพิ่งทำในช่วงมกราคมถึงกุมภาพันธ์ ต้องพกหยกเสริมชะตาให้คนวันอาทิตย์ คนเกิดวันจันทร์ คนธาตุดิน จะได้โอกาสใหม่ๆ โดยเฉพาะเรื่องของการงาน ไม่ทันตั้งตัว ได้มาแบบฟลุกๆ ต้องเตรียมตัวอย่าประมาทในเรื่องของการงาน หลังจากเรื่องงานตกต่ำมาสองปี ตอนนี้ต้องตั้งรับ คนเกิดวันอังคาร เป็นปีทอง เรื่องของการงานดี แต่เสียในเรื่องของความรัก เพราะคนเกิดวันอังคาร เป็นคนทำงานหนัก ทำแต่งาน ไม่มีเวลาให้กับคู่ครอง ไม่มีเวลาใส่ใจกัน คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธกลางวัน จะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง เพราะเป็นคนคิดสิ่งใดจะพูดสิ่งนั้น ระวังการมีปากเสียง จะพูดจาตรงเกินไปจนคนเข้าใจผิดได้ คนเกิดวันพุธกลางคืน ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกา จะเป็นคนรู้จักพูด ซึ่งกลับกันเลย จะโดดเด่นในเรื่องของการเจรจาติดต่อ คนเกิดวันพฤหัสบดี ต้องระวังในเรื่องของโรคภัย ต้องพักสมอง พักกาย เพราะเป็นปีแห่งโรคภัย ถ้าความคิดป่วยก็จะทำให้ร่างกายป่วยไปด้วย คนเกิดวันศุกร์ต้องระวังในเรื่องของหนี้สินการใช้จ่าย เพราะสิ้นเปลืองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มา รายจ่ายเยอะ ติดลบเยอะ มา ซื้อของมาเก็บตุน แต่ไม่ได้ใช้ในปี สองห้าหกหก จะต้องระวังเกี่ยวกับปัญหาหนี้สิน คนเกิดวันเสาร์ เป็นปีที่ดี ปีหนึ่ง จะสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ ลึกลับ มูเตลู จะได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกยากมาพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนที่ปฏิบัติธรรมอยู่ เซนส์จะแรงมากขึ้น